รักขอบคุณ คนที่มีความสุขสงบร่มเย็นในชีวิต คนผู้นั้นจะไม่ทำร้ายใครค่ะ เมื่อใครสักคนที่มีความสุขอย่างแท้จริงโดยธรรมชาติแล้ว จะมีจิตใจที่สงบเย็นมั่นคง ซึ่งพลังงานภายในของเราเนี่ยจะไม่สั่นไหวไปกับกระแสโลกภายนอกง่ายๆ ไม่ต้องการพิสูจน์อะไร ไม่ต้องแข่งขัน ไม่ต้องชิงดีชิงเด่นหรือว่าเอาชนะใคร เพราะหัวใจที่เต็มไปด้วยความเข้าใจนั้น ไม่มีพื้นที่ให้กับความโกรธ ไม่แม้จะมีความเกลียด หรือว่าความต้องการที่จะทำร้ายใครค่ะ เราโฟกัสที่จะสร้างเหตุ ด้วยเจตนาที่เราตั้งใจที่จะสร้าง คนที่มีความสุขสงบร่มเย็นจะอยู่ในจิตใจที่เป็นความไว้วางใจค่ะ ซึ่งเป็นความสงบร่มเย็นภายในจิตใจก่อนนะคะ ผู้ที่มีความสงบร่มเย็นในชีวิต แท้ที่จริงแล้วเป็นผู้ที่ผ่านอะไรมามากมายพอที่จะเรียนรู้ว่าความทุกข์นั้นไม่ควรค่าต่อการถูกส่งต่อ เพราะเรารับรู้จากประสบการณ์ว่าเราเคยเจ็บ เราเคยร้องไห้ เราเคยผิดหวัง เราตระหนักรู้ เราจึงตัดสินใจเลือกที่จะเรียนรู้จากสิ่งเหล่านั้น และเปลี่ยนเป็นความเข้าใจในความรัก เป็นความเมตตา แทนที่จะกลายเป็นโซ่ตรวนแห่งการทำร้ายตอบโต้ เรากลับปลดปล่อยตัวเอง และเป็นอิสระ เราไร้ตัวตน ความสุขสงบร่มเย็นในชีวิตเป็นความสามารถในการอยู่กับสิ่งที่มีอยู่ ณ ปัจจุบันขณะ ปัจจุบันขณะนี้ ด้วยความพอใจ ด้วยความเข้าใจ และด้วยความรักซาบซึ้งสำนึกขอบคุณ ด้วยความรู้คุณในทุกสรรพสิ่งค่ะ เราไม่พาตัวเองไปอยู่กับความคิดร้าย ไม่โทษใคร ไม่กล่าวโทษชีวิต เพราะเราเคารพในชีวิตค่ะ เราตัดสินใจเลือกใช้ด้วยสติ พิจารณา เกิดปัญญา เราใคร่ครวญตกผลึกกับชีวิต และแปรเปลี่ยนสิ่งที่มากระทบเป็นครุรุครูอาจารย์ของเรา เป็นผู้สอนให้จิตเราเติบโตขึ้นในทุกขณะในทุกวัน เมื่อเราพบเจอกับคนที่มีอารมณ์ที่รุนแรง เราเลือกใช้ความสงบ ใช้ความเงียบสงบ เราไม่โต้ตอบด้วยพลังงานแบบเดียวกันค่ะ เราเพียงรับรู้และปลดปล่อยผ่าน ด้วยความที่เรามีสติตระหนักรู้นะคะ ด้วยความรักความเมตตา เราจึงอวยพรผู้นั้น เราอวยพรส่งพลังงานดีๆให้กับผู้นั้นค่ะ ให้เธอดีขึ้น ให้เธอเบิกบาน ให้เธอมีความสุขสงบใจ ให้เธอมีความมั่งคั่งพรั่งพร้อมอุดมสมบูรณ์เหลือเฟือในชีวิต เราเข้าใจแล้วว่าแต่ละคนมีเรื่องราว มีบาดแผล และมีบทเรียนของตัวเอง เราจึงเคารพให้เกียรติในชีวิตของกันและกันนะคะ ซึ่งการที่เราเคารพให้เกียรติต่อกันเนี่ย เป็นการที่เราไม่ตัดสิน ไม่เอาตัวเองไปอยู่เหนือใครด้วย เราพร้อมยอมรับและวางใจไว้บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจ ด้วยความที่เราศรัทธาไว้วางใจในกฎแห่งกรรม กฎแห่งเหตุและผล หัวใจของเราก็จะเป็นไปโดยธรรมชาติ ในความรักความเมตตา ซึ่งเราตระหนักรู้ดีว่าเราเป็นผู้มีอำนาจในการเลือกคิดดี พูดดี และทำดีต่อผู้อื่น โดยที่ไม่คาดหวังผลตอบแทน เพราะเรารู้ว่าความสงบที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายใน ภายในจิตใจข้างในค่ะ เรานำพาตัวเองเข้าไปข้างในเพื่อที่จะระลึกรู้ตระหนักรู้ เราจึงให้เกียรติในความแตกต่างของทุกชีวิตทุกสรรพวิญญาณ เราไม่ดูแคลนไม่เหยียดหยาม ไม่วางตัวเหนือใคร เพราะว่าเรารู้ว่าทุกคนล้วนเดินทางบนเส้นทางของการเรียนรู้เหมือนกัน เราทุกคนต่างเป็นพลังงานกระจกสะท้อนซึ่งกันและกัน เพื่อที่จะเป็นครูซึ่งกันและกันให้ได้เรียนรู้ตระหนักรู้ค่ะ เรารู้ว่าความสงบร่มเย็นที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ต้องมีใครมาชื่นชมชีวิตเราหรือว่ายกย่องชีวิตเรา หรือจะมีใครมาชื่นชมมายกย่องเรา เราก็รู้ตัวรู้แท้แน่ชัดในสิ่งที่เรากระทำค่ะ เมื่อเราไม่มีใครต้องการให้ใครมาชื่นชมเราแล้วเนี่ย แต่คือการที่ใจของเราเนี่ยไม่ดิ้นรนอะไรอีกต่อไปแล้ว เรากลับเข้ามาที่ตัวเอง แล้วก็หมั่นกลับมาอยู่กับตัวเองเสมอนะคะ นั่นก็คือการที่เรากลับมาอยู่กับลมหายใจปัจจุบันขณะ เพราะว่าทุกขณะเนี่ยก็คือการปลูกเมล็ดแห่งความเงียบสงบไว้ในใจ เพราะในความเงียบเราได้ยินเสียงของความจริง เราเข้าถึงสัจธรรมชีวิตที่แท้จริง และเราได้พบกับตัวตนอันแท้จริง ซึ่ง สิ่งนั้นคือจิตเดิมแท้ที่ผ่องใสเบิกบาน โดยไม่อ้างอิงสิ่งใด นั่นก็คือการที่เรามีจิตวิญญาณที่มีความเป็นอิสระจากภายในนะคะ รักขอบคุณทุกเช้าเราตื่นขึ้นด้วยความซาบซึ้งในความรักและขอบคุณ รักขอบคุณทุกย่างก้าวทุกลมหายใจที่เรารู้สึกตัว รักขอบคุณทุกความอ่อนโยนที่เราส่งออกไป คือการเยียวยารักษาตัวเองและโลกสะท้อนกลับมาดูแลเราเสมอ รักขอบคุณหัวใจที่มีความรักความเมตตา รักขอบคุณสติที่คอยนำพาเรากลับมารู้ตัว ระลึกรู้ในปัจจุบันขณะ รักขอบคุณทุกประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโต รักขอบคุณธรรมชาติที่สอนเราในความเงียบเรียบง่าย รักขอบคุณความเงียบที่เผยความจริงให้เห็นถึงสัจธรรมชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ในทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ รักขอบคุณทุกวิถีชีวิตที่เกื้อกูลให้เราได้ฝึกฝน ทำความเข้าใจตระหนักรู้ในชีวิต ณ ปัจจุบันขณะด้วยรักและขอบคุณ การที่เราจะมีชีวิตที่สุขสงบร่มเย็นในชีวิตนะคะ คือการที่เรากลับมาภายในข้างในเรา เมื่อเราเป็นความรักความเมตตาค่ะ พลังงานเหล่านี้ได้ส่งมอบออกไปให้กับผู้คน ซึ่งความสงบร่มเย็นในชีวิตเนี้ย โดยแท้จริงแล้วเนี่ย เป็นไปโดยธรรมชาติของทุกคนที่จิตเดิมแท้มีอยู่แล้วนะคะ เมื่อใครก็ตามที่เข้าถึงจิตเดิมแท้ภายในค่ะ ยินดีด้วยกับการตระหนักรู้และการตื่นรู้เข้าถึงภายในด้วยความรักความเมตตา เกิดเป็นสติปัญญาที่เราจะได้นำมาใช้ในวิถีชีวิตที่เราได้ส่งมอบคุณค่าในชีวิตด้วยความคิดคำพูดการกระทำและเราเริ่มต้นด้วยความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกเป็นพลังงานนะคะ เป็นกระแสพลังงาน เป็นการสั่นสะเทือนที่สร้างวัตถุขึ้นมา ในชีวิตเราค่ะ เราปรารถนาที่จะสร้างสรรค์ชีวิตเช่นไรนะคะ ให้เราตระหนักรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึก สิ่งนั้นคือเป็นอริยทรัพย์ภายใน ซึ่งไม่มีใครเข้าถึงได้ นอกจากตัวเรา ขณะนี้ที่เรารู้ตัวเองนะคะ รักขอบคุณ รักขอบคุณ รักขอบคุณ